เอา
หิ้วดินไปให้พ่อเฒ่านู่น
เอาทำอะไรน้องอะ ไม่หิว เอาเร็วเร็วเร็ว
ไปที่พ่อเฒ่าเร็ว นู่นพ่อเฒ่ากอรูเร็ว
ไง อันนี้นี่นี่เอานี่คนละถังกับป้าไปน้องเอาถังแหลกไป
อ้าวหิ้วไปเร็ว
เอาถือไปสองถังเลย เอา เอา เอาเอาเอาสองถังสองถัง เอาไป เอาเอา อย่าเทตรงนั้นเลย
ไปที่พ่อเฒ่าเร็วไปที่พ่อเฒ่า
<laughs> เอาเท เอามาตักแล้วมาตักแล้ว โอ้ ตักตักช่วยพ่อเฒ่าขนทราย ไปสัตว์ เอาขุดอีก เอาไปตัก เอาของน้อง วันนี้น้องพรีมขนทรายเข้าไปในบ้าน <laughs> เอาหนูอีกทางหนึ่งหนูหนูทางอีกทางหนึ่งสีชมพูลืมแล้ว เอาไป โอ้วันนี้เป็น ช่างก่อสร้างนะคะน้องพรีม โอ้โห <laughs> เอาได้ยัง ได้หรือยัง <laughs> นู่อีกทางหนึ่งลืมแล้วนู่ทางสีชมพูนู่ ลืมแล้ว <laughs> อ้าวสนุกไหมคะ สนุก เอาตักตัก
เอาทีละถังค่ะ เอาทีละถังเอาไปตั้งไว้
อึ๊บ เอาไปเร็ว โอ้โหระวังไฟหน้าระวังเดินเข้าไฟหน้า เอาเท โอ้ ได้ยังเหรอหนูปวดเท้าก้นรอบช่องแล้วหนู นั่นลืมแล้วว่าตั้งนะ ลืมอีกลืมตั้งสีเขียวค่ะ